สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีไปเก็บเห็ดมา เก็บมาจากไหนอีกแหละ <laughs> ซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อนๆเขาเรียกเห็ดอะไร ไม่รู้นะคะ เห็ดนี่แหละ น่ากินไหมเพื่อน อันนี้ หนึ่งยูโรเก้าสิบเก้าก็สองบาทเลยเพื่อนนะกินไหมนี่ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะเพื่อนบีจะทำยำนะ ยำเห็ดเบบี้ใส่กุ้งนะคะ เสร็จแล้วนะเพื่อนเทลงไปบุ้ม เทกุ้งลงไปนะจ๊ะ มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยนี่เพื่อน โยนไปเลยค่ะ นี่ ยำเห็ดแม่ กำลังจะผอมเพื่อน อืม น้ำยำพี่ก็ทำเรียบร้อยนะ อันนี้ตกเก็บใส่คืน น้ำยำเพื่อนๆเห็นแต่พริก เทไปเลยค่ะ เทเลยนะคะเพื่อนๆบ้านน้องบีต้องเท สวัสดีนะคะเพื่อนๆจ้าเสร็จแล้ว ยำเห็ดน้องบีกำลังจะผอม <laughs> กินอันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปกินของหวานนะเพื่อน จะกินตะเกียบ เมื่อกี้ ฝรั่งก็บ่นเธอไม่ใช่ญี่ปุ่นเธอกินตะเกียบไม่เป็นอย่ามาหากินอะไร <laughs> เห็นมีคีบไม่ได้สักที อืม เผ็ดนะเพื่อนแค่ชิมเมื่อกี้ก็เผ็ดแล้ว เห็ด เห็ดจากซูเปอร์มาร์เก็ตวาสนาบี อร่อยจังเลย ขออนุญาตกินก่อนนะคะเพื่อนขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจน้องบีนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ